กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจคำสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับนาตาเนาะค่ะนาตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขับรถเอื่อย ไปตามต้นไม้เพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ความฝันของนาตาสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาตาพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะนาตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนาตา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมันนี่ก็เลยลงมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนาตาเนาะค่ะว่านาตานี่เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้นาตานี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเลยรับชมรับฟังนํกันเนาะค่ะเนาะ นาตาฝันจังใดค่ะ
ค่ะน้าตาก็ฝัน ฝันคืนวัน วันพระเนาะก็ก็ฝันเนาะฝันว่าน้าตานี่ไปไร่ไปไร่เนาะไปเบิ่งสวนข้าวโพดนี่ล่ะกดว่าไปเบิ่งสวนข้าวโพด
ค่ะ
บัดทีนี้ ก็ไปพ้อรถเอื้อยเนาะรถเอื้อยเพิ่นจอดอยู่ บัดทีนี้เพิ่นว่ารถเพิ่นพัง
ค่ะ
สตาร์ทจั่งใดก็บ่ติดเพิ่นว่า ก็เลยว่า อัน ตามช่างแล้วบ่ตามแล้วแล้วก็ว่าช่างก็มาซ่อมให้ช่างก็เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติดบัดทีนี้ก็เลยว่าเอ้า อัน มันเป็นหยังจั่งบ่ติดคือจั่งอันมันรถก็ยังใหม่อยู่ก็เลยว่าจั่งซี้นะ ช่างก็ว่าบ่ติดเฮ็ดจั่งใดติดล่ะช่างว่า ก็เลยว่ามันแม่นบ่ก็เลยว่าบัดนี้ตาก็จั่งใดบุคืออยากขึ้นไปขับบัดนี้ก็เลยขึ้นไปขับรถเพิ่น บัดนี้ขับไปเอ้า สตาร์ทก็ติดเนาะเอ้ามันก็ติดอยู่นี่ก็เลยว่ามันติดอยู่เดะนี่มันบ่ได้พังเดะนี่รถนี่ว่าเบิ่งจะลองขับไปเบิ่งก็เลยว่าบัดนี้ตาก็
ค่ะ
ขับขับไปนำนั่นล่ะนำนำป่าเนาะ
ค่ะ
ขับไปนำสวนปาล์มสวนนั่นเอ้าไปฮอดบัดนี้มันก็สิเป็นทางโค้งแหม ทางโค้งบัดทีนี้เอ้าทางนี้คือจั่งบ่เคยมาทางใดน้อบัดนี้น่ะตาว่า บัดนี้ ก็รู้สึกว่าขับขับไปแบบแบบเร็วเนาะบัดนี้รถมันเสียหลักแหม รถอะ
ค่ะ
เสียหลักก็ อันก็เลยพุ่งไปชนต้นไม้ รถนั่นแบบหมุนเลยเดะในในความฝันน่ะตาว่าอู้ บ่รอดแท้ๆเจ้าของนี่บ่รอดแท้ๆก็เลยว่า แต่ว่าบัดนี้ก็ ก็ในความฝันนั้นคือจั่งเราตั้งสติเนาะก็ออกมาจากรถออกมาจากรถบัดนี้แนมไปนั้นรถพังพังเดะรถเพิ่นแหม
มุนเบิดบ่
ค่ะ
บัดนี้แม่นหมุนเบิดเลยบัดนี้ บัดนี้เอื้อยเลาก็แบบแล่นมานำก้นเนาะ
ค่ะ
แล่นมานำก้น ทางทางหน้าตาก็ว่าอู้ตายแล้วเห็นรถเพิ่นหมุนสิได้เสียเงินให้เพิ่นแล้วนี่ว่าอยู่ดีบ่ว่าดีก็ไปขับรถเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้แต่ว่าพอมาแล้วเอื้อยเลาบอกว่าโอ๊ยมีแรงเพิ่นว่ารถบ่เป็นหยังเพิ่นว่า มันบ่พังบ่เป็นหยังเอ้าหน้าตาว่าบ่พังจั่งใดมันบ่ได้แผบอยู่หน้าตาก็เลยกลับไปเบิ่งหันไปเบิ่งรถ บ่หมุนกลายเป็นรถแบบคือเก่ารถเก๋งคือเก่านะก็
อืม
ค่ะ
เลยว่าโอ้งึดหลายในความฝันนี่แบบไปแบบรถนี่เหินฟ้าเลยเดะเหินไปชนต้นไม้แล้วหมุนเบิด อืมหน้าตาก็แบบกระเด็นออกมาจากรถเลยนะก็เลยว่าโอ้
ค่ะ
อิหยังวะก็เลยว่าอิหยังวะคือจั่งอั่นมันหมุนนั่นน่ะหันกลับไปอีกเทื่อหนึ่งอะมันบ่เป็นหยังมันก็แบบเป็นรถรถเก๋งอะจอดอยู่ปกตินั่นนะ
ค่ะ
ไคอยู่บัดนี้ก็เลยแบบมีแรงขึ้นว่าอู้ไคอยู่รถเราบ่เป็นหยังนั่นนะค่ะน้าตาก็ก็ฝันส่ำนี้เนาะก็แบบ
ค่ะ
ก็เลยรู้เมื่อบาดทีนี้นะค่ะ
ในความฝันนั่นรถนี่ลอยเหินขึ้นฟ้าเลยบ่น้าตา
แม่น
โอ้
ในความฝันนั้นปกติอะน้าตานั่นสิเป็นคนขับรถบ่เป็นเดะขับรถปิกอัพรถเก๋งบ่เป็นนะแต่ว่าในความฝันนั้นขับเป็นแหม
ค่ะ ค่ะ คล่องเลย
แม่นแต่ว่าหันไปแบบมันไปเร็วไปแรงบัดนี้เราบ่ชินทางจั่งซี้นะ
ค่ะ
มันก็เหินไปตำต้นไม้
อื
อืมแต่ว่า
มค่ะ
ที่แรกอะแบบหมุนสภาพรถนั่นแบบหมุน
ตอนที่น้าตาเบิ่งนั่นรถนั่นหมุนพังเสียหายยับเยินเลย
แม่น
จนในใจนั่นคิดว่า โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดน้อ บอกเอื้อยว่าจั่งใดน้อ
แม่นก็เลยว่าโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดน้อสิมีเงินซ่อมให้เลาบ่จั่งซี้นะเออแต่ว่าพอเจ้าของรถเพิ่นมาเพิ่นว่ารถบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ อื
น้าตาก็เลยหันกลับไปเบิ่งบาดนี้อ้าวบ่เป็นหยัง
ม สภาพดีเหมือนเดิม
แม่นก็จอดแบบจอดอยู่อั่นคือเก่าจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
ในความฝันก็งึดคือกัน
ค่ะ บาดนี้สิเอาตัวใดน้าตาตัวเลข เห็นทะเบียนรถเพิ่นบ่
ป้าย แม่นเห็นทะเบียนรถเพิ่นนะ
ค่ะ ตัวใดน้อค่ะ
รถทะเบียนเพิ่นเป็นสี่สองหนึ่งแปด
สี่สองหนึ่งแปด
แม่นรถเก๋งคันขาว
เห็นในความฝันนำหรือว่า
อันในความฝันเป็นป้ายนี่แล้วก็ป้ายรถอีหลีเพิ่นก็ป้ายตัวนี้นั่นนะ
โอ้ป้ายตัวนี้เลยโอ้
แม่นอือ
สี่สองหนึ่งแปด
ค่ะ
แม่นฝันว่าได้ขับรถเพิ่น
ค่ะ นาตานี่กาสิมานกับรถเกิดอุบัติเหตุเนาะ
แม่น
ความฝันเบิ่งหันกับเขา
แม่นเบิ่งหั้นก็
เข้าเลขทะเบียนรถเนาะ
เข้าอยู่
ค่ะ
ค่ะคันผู้ใดตัดเล่นก็ก็ได้นะ
ถ้าท่านผู้ชมตัด ค่ะ เป็นสี่สามแปดเนาะงวดเบิ่งหัน
แม่นรอบเบิ่งหั้นสี่สามแปดแบบว่ารถรถรถปิกอัพกับมอเตอร์ไซค์มันป้ายเดียวกันเนาะรอบรอบก่อนนั้นที่น้าตาฝันแต่ว่ารอบเนี้ยมีเก๋งคันเดียวที่ตาฝันว่ามันเหินฟ้านะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
แม่นตัดเอา
ตัดเอาค่ะ
เพราะว่าเลขเบิ่งหันของนาตาเพิ่นก็ฝันว่าทะเบียนรถใหญ่กับรถมอเตอร์ไซค์อันเดียวกันเนาะนาตาเนาะ
แม่นตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
เป็นสี่สามแปดเนาะ
แม่น
นาตาก็ว่าให้ตัดแม่นบ่ค่ะ
แม่น
บ้านนี้นาตานั่นขับไปงวกกลับมารถยังดีอยู่
อันที่แรกอะน้าตาขับไปมันหมุนแม่นบ่บัดนี้พอเอื้อยเจ้าของรถเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่ามันบ่เป็นหยังน้าตาก็เลยหันกลับไปเบิ่งเอ้ามันก็บ่เป็นหยังมันก็เป็นสภาพรถธรรมดา
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกนั้นหมุนนะเพราะว่าน้า
ค่ะ
ค่ะ
ตาขับชนต้นไม้
ค่ะ
แม่น
นาตาลกระกระเด็นออกจากรถเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น พอมันชนปึ้งน้าตาก็กระเด็นออกมาแต่ว่าในความคิดน้าตาว่าบ่รอดแท้เพราะว่ามันชนแบบแรงอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังรอดเฉย
ก็บ่เป็นหยังแม่นค่ะก็
แต่ว่าก็อายุนาตานี่ก็สำคัญเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
สาม
อายุน้าตาเท่าใดน้อค่ะ
สามสิบเจ็ดย่างสามแปด
สามเจ็ดย่างสามแปดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
คันฝันเกี่ยวแก่กับทะเบียนรถนี่น้าตาหมานค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ปีย่าง สามสิบแปด ปีเนาะน้าตาเนาะในความฝันนั่นขี่รถเป็นเซย
แม่นค่ะ แม่น
ค่ะ แต่ว่าที่จริงแล้วขี่บ่เป็นเนาะน้าตาเนาะ
แม่นขับขับขับบ่เป็น
ค่ะ ค่ะกะแปลกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีค่ะ แบบฝันแบบสั้นสั้นเลยน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะฝันแบบสั้นสั้นเลย
ค่ะ
ก็สิ อันนี้จำได้เพราะว่ารถเอื้อยเนาะ
ค่ะ
รถ รถเอื้อย ก็เลยจำแบบ เออ ว่ารถเพิ่นได้ก็เลยจำป้ายเลาได้พร้อมนะ แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ในความฝันก็เห็นป้ายนำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในความฝันฝันนี่ก็เห็นป้ายเนาะ
แม่น ป้าย ป้ายในความฝันกับป้ายรถอีหลีอะคือตัวเดียวกันเลย
อื
โตแดงบ่น้าตาป้ายในความ
ม
ป้ายบ่แดงก็เป็นป้าย
ฝัน
ป้ายธรรมดา
อ๋อ ป้ายธรรมดา
แต่ว่าแบบบ่ บ่แม่นป้ายอันอื่นจั่งซี้นะ คือป้ายในความฝันกับป้ายรถเพิ่นอีหลีนั่นตัวเดียวกันแม่น
อันเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ให้เอฟ
ค่ะ
ซี ก็โชคหมานนำกัน ตัด ตัดเล่นเอา <laughs> หมุนเอา
ค่ะ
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 ก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนาตาเนาะค่ะนาตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขับรถตามต้นไม้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของเพิ่นก็สี่สองหนึ่งแปดค่ะสามเจ็ด สามแปดค่ะ อายุเพิ่นเนาะค่ะเนาะหนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ เป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ